ครับ สืบเนื่องจากปัจจุบันนะครับ มีพี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับ ร้องเรียนเข้ามาว่ามีบุคคลซึ่งไม่ทราบเป็นผู้ใดใช้โทรศัพท์ มือถือนะครับ โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของพี่น้องประชาชน แล้วก็อ้างว่า ท่านได้ไปค้ำประกันเงินกู้ให้กับบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ย ไม่ได้มีการค้ำประกัน ไม่ได้มีการลงชื่อในสัญญาเงินกู้แต่อย่างใดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผู้ที่โทรมาขู่เนี่ยยังขู่ต่ออีกว่า หากท่านไม่ชำระ เงินกู้ให้กับผู้กู้นะครับ จะถูกดำเนินคดีถูกฟ้องร้อง แล้วก็จะติดเครดิตบูโร ไม่สามารถที่จะไปทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินได้ต่อไปนะครับทำให้บางท่านเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ยินยอมที่จะชำระเงินกู้ แทนผู้อื่นตามที่เขาอ้างนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรียนประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนนะครับ หากท่านไม่ได้ไปลงลายมือชื่อในสัญญาเงินกู้ให้กับผู้อื่น นะครับ แล้วมีโทรศัพท์โทรเข้ามาข่มขู่ในลักษณะนี้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องชำระเงินกู้ให้กับผู้อื่น เพราะเราไม่ได้ค้ำประกันให้ใคร นะครับ นี่คือแก๊งมิจฉาชีพ แก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับ ซึ่งได้หมายเลขโทรศัพท์ท่าน มาจาก ผู้ที่กู้เงินนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเงินกู้ออนไลน์นี่แหละนะครับ แล้วอนุญาตให้แอปเงินกู้เนี่ยเข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอาจจะมีหมายเลขโทรศัพท์ของท่านอยู่ใน เครื่องโทรศัพท์นั้นๆนะครับ แต่ ไม่ต้องกังวลเพราะท่านจะไม่รับความเสียหายใดๆนะครับ แล้วก็แอปเงินกู้เหล่านี้ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องท่านได้นะครับ ซึ่งหาก มีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ขอให้โทรศัพท์มาแจ้งที่ศูนย์ปราบปราม หนี้นอกระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1599 นะครับ หรือแจ้งที่สถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ